วันนี้มาทำอะไรคะ
ทำการบ้าน
เขียนสิลูก
ทำการบ้านค่ะ
อันที่สองมาค่ะ
จะออก ใช่ไหม สั้นมากเลยอ่ะอันนี้
หืม เรียกอะไรคะ
เลขหนึ่ง เลขหนึ่ง
มาเขียนเลยค่ะ
เลขสอง
แล้วก็อะไรอีกอะคะ
เลขห้า
ก็เลขอะไรอีก
เลข
ทำอะไรอีกคะทีเนี้ย
ระบายสี
อืม
กบก็จะเป็นสีเขียว
ไหนคะ
สีเขียวอ่ะนี่ สีเขียว รอด แม่เปิดให้ลำพี่หน่อย
แป๊บหนึ่งค่ะ ถ้าเปิดจะเสียงดัง อันนี้อะไรคะ
กบ
อันนี้กบสีอะไร
กบสีเขียวสีเขียวต้อง ต้อง เข้มขนาดนี้ กบแล้วเป็นสีเขียวเนี่ย กบ กบกบกบ
แยกสีก็ได้ค่ะ
กบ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  กบมันอยู่ในควง อันนี้ อันนี้ลิ้นมันก็จะเป็นสี สีแดง สีแดงนะ สีแดงไม่ใช่อะ สีแดงสีแดง นี่สีแดง แต่เล็กปลา โอ้เปิดเยอะคันหัว
คันหัว เดี๋ยวค่ะ ถ้าเปิดพัดลมมันจะมีเสียงดังค่ะ เอาระบายก่อน อันนี้อะไรคะ รูปอะไร
กบกบได้เสร็จแล้วแล้วก็มาระบายตัวกบกันเลยเลยเลย
กบมีกี่ตัวคะนั่น
กบมี นี้
นับสิคะ
นี้ หนึ่งสองสามสี่ห้า
กี่ตัวคะ มีกี่ตัว มีห้าค่ะ
ค่ะ รอเลย แม่จะสีม่วงเหรอแม่เปลี่ยนสีม่วงได้ไหม
หืม
ตาสีม่วง
ได้
ดู นี่ตาสีม่วงมันจะเป็นตาสีม่วง
เนี่ย
จนหนูหลับตาแล้วหนูก็จะไม่เอาตาเพราะว่าถ้าใครลืมตาหนูจะเอา อันนี้ไม่มีขอบตาเลยมันติดโดนตาแล้วก็จะเขียน
มันอ่านไหมเนี่ย
นี่ก็เป็นเป็นเป็นช้ำช้ำ
อ่านออกมาเนาะ
แล้วก็สีอะไรอีกคะ
สีเขียวอีก กบมันแลบลิ้นแล้วก็สีเขียว ไม่ต้องระบายอันนี้ไหมอ่ะ
ไม่ต้องก็ได้
แล้วก็ระบายใบไม้นี้ด้วยใบบัว
ได้บัวสีอะไรคะ
สีเขียวเขียวเขียว เขียว ก็กบตัวสีเขียวเหมือนกัน กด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 